สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เงื่อนงำบายฉลามเสือนะครับ ก็มานำเสนอเป็นเงื่อนเดิมนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เป็นเงื่อนผูกปากขวดนะครับ ก็ได้เสนอแนะเป็นเงื่อนผูกปากขวดเนี่ยนะครับ มีประโยชน์ไว้ใช้สำหรับ การผูกมัดกับปากขวดน้ำนะครับ ถังน้ำที่มีขนาดใหญ่ นะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของเราในการที่จะหยิบจับยกนะครับ เคลื่อนย้ายมันนะครับ ให้ สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายสะดวกมากขึ้นนะครับ ด้วยการเพิ่ม ที่จับ ให้กับเขานะครับ ทีนี้เงื่อนผูกปากขวดเนี่ยนะครับ คราวที่แล้วที่ผมเสนอแนะไปในคลิป เงื่อนนะครับ ก็มีหลายเสียงบ่นมาว่าทำยากจังนะครับ มีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมครับ นะครับ ก็วันนี้จะมาเสนอในวิธีที่ง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่า ในคลิปที่เสนอไปคราวที่แล้วนะครับ เงื่อนผูกปากขวดนะครับ ก็จะเริ่มจากการทบครึ่งเชือกนะครับ ครับเราก็ดูว่าในจุดไหนที่เราจะ ผูกเงื่อนผูกปากขวดนี้ไว้นะครับ เมื่อ กำหนดจุดได้แล้วนะครับ ว่าเราจะผูกเงื่อนผูกปากขวดไว้ณตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ ปลายบ่วงนะครับ ปลายบ่วงของครึ่งเชือกเนี่ยนะครับ ทบขึ้นมานะครับ ทบขึ้นมาในจุดที่เราต้องการจะผูกนะครับ เรา จะผูกในจุดนี้เราก็ทบเชือกขึ้นมาให้เท่ากับจุดนี้ จากนั้นนะครับ ในตัวเชือก นะครับ ในตัวเชือกที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่อยู่ทางด้านล่างคู่นี้นะฮะก็ทบนะครับจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะครับ จากด้านล่างขึ้นข้างบนไขว้กันนะครับไขว้กันไป1รอบนะครับ จากนั้นไขว้กันไปอีก1รอบ นะเป็น2รอบ ลักษณะนี้ เมื่อเป็น2รอบเสร็จแล้วนะครับ จะมีช่องกว้างอยู่ตรงนี้นะครับ นะเมื่อมีเข้าไปนะครับ สอดนิ้วเข้าไปในช่องกว้างนี้นะจากนั้น ทางด้านบนนะครับ ทางด้านบนจะมีเชือกที่เป็นขอบเชือกอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดออกแล้วก็ ใช้นิ้วนะครับ จับเอาขอบเชือกทางด้านบนนะครับ ดึงลงมาทางด้านล่าง นะดึงลงมาทางด้านล่าง ในขณะที่ดึงลงมานะครับ ขอบเชือกตัวนี้นะครับ ขอบเชือกตัวนี้ให้ดึงลงมาแล้วก็จับเอาไว้ นะครับ ดึงลงมาแล้วจับเอาไว้ เชือกตัวที่ดึงออกมาในช่องเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ดึงผ่านออกมาทั้งหมดเลย นะครับ ดึงผ่านออกมาทั้งหมดเลย นะแล้วก็จัดเรียงตัวเชือกให้ดี นะครับ จัดเรียงตัวเชือกให้ดี นะครับ ก็จะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นเงื่อนผูกปากขวดนะครับ มีลักษณะหน้าตาและวิธีการนำไปใช้งานเหมือนกับผูกในแบบแรกไปทุกประการ นะสามารถที่จะขยายวงแล้วก็นำไปคล้องขวด นะครับหรือถังน้ำที่เราต้องการจะใช้ยกนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่เพื่อเพิ่มอำนวยความสะดวกในการยก หยิบจับได้เช่นเดียวกันเหมือนกันเลยนะครับ ลักษณะนี้ นะอันนี้ก็คือเงื่อนผูกปากขวด นะครับทีนี้ ก็มีถามมานะครับการถามมาว่าเวลาแกะเงื่อนผูกปากขวดเนี่ยแกะยังไงนะครับ เวลาแกะนะครับก็จะ ใช้วิธีการนะครับก็คือต้องเอาเชือกขอบเชือกที่อยู่ทางด้านนี้นะครับขึ้นไปทางข้างบนก่อน ออกมาในลักษณะนี้แล้วนะครับ เชือกที่เป็นเส้นคู่อยู่ทางด้านตรงกลางเนี่ยนะครับก็ให้ดึงออกมานะฮะให้ดึงออกมาก็จะคลายออกทั้งหมด นะฮะอันนี้ก็คือวิธีแกะ นะถ้าหากว่าแกะไม่ถูกต้อง นะครับถ้าหากว่าแกะไม่ถูกขั้นตอน นะอย่างนี้ ไม่ได้ตลบขอบเชือกด้านล่างนี้ออกไปก่อนนะครับแล้วดึงออกไปเลยนะครับดึงออกไปเลย มันก็จะยังคงพันอยู่นะฮะท่านจะต้องมาแกะออกอีกรอบหนึ่งนะฮะ แกะออกอีกรอบหนึ่งจึงจะคลายออก แต่ถ้าหากว่าท่านตลบเส้นเชือกนี้นะครับขอบเชือกตัวนี้นะครับขึ้นไปก่อน ครับตลบขึ้นไปก่อนแล้วก็ดึง นะครับ การนี้ก็จะแกะเพียงครั้งเดียวแล้วก็หลุดออกทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธีการนะครับสำหรับการแกะเงื่อน ผูกปากขวดนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฉลามเสือเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่ให้ข้อเสนอแนะนะครับการแนะนำในเรื่องของเงื่อนเชือกเงื่อนต่างๆนะครับก็พบกับทุกท่านเพียงเท่านี้สวัสดีครับ